รีวิวสาขาแรกจาก สามสิบ สาขาของเตชะอัมพรมอเตอร์ไซค์ไป รถหายไปไหนอะโชว์รูมปรับปรุงอยู่อะก็เลยต้องเอารถมาวางเต็นท์หน้าร้าน คนก็คิดว่าเป็นเต็นท์มือสองอะแต่ความจริงเราขายรถมือหนึ่งนะ
ถ้าใครจะขับไปหัวหินเส้นจังหวัดราชบุรีเนี่ยจะเห็นโชว์รูมรถเป็นแพเลย มันจะมีโชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์โชว์รูมเดียว
นั่นก็คือ Honda Techaumporn Panic สำนักงานใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้คือห้องทำงาน อันนี้คือศูนย์บริการซ่อมชั่วคราวรกหน่อย แต่ว่ายังเปิดให้บริการเหมือนเดิม อันนี้เวฟล้อลวดปะเออลวด โอเค สำหรับเวฟนะคะ เราราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถูกกว่า iPhone สิบห้า Pro Max อีกค่ะ โอเค ตอนนี้มีลูกค้ามาออกรถพอดีมาดูกันว่าลูกค้าออกรถอะไร ขอสัมภาษณ์หน่อย พี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่
ขาย ขายเจียโน่ค่ะ
เอารถมาจากไหนเนี่ย คนอื่นเขาไม่มีรถกันนะ
เป็นรถที่จองค่ะ
พี่รู้เปล่าว่าที่นี่ปล่อยรถกี่คัน
เป็นล้านอ่ะ
ล้านคันเหรอ
เป็นร้อยคัน
มอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ปล่อยรถเหรอ
อันนี้ปล่อยพี่รอปล่อย
อ๋อ คือถ้านี้เคลมเสร็จก็ปล่อยเหมือนกัน
ใช่ครับเพียงเธอปล่อยเหมือนกัน
แต่นี้ปล่อยวันนี้เลย
ใช่ครับปล่อยวันนี้รอลูกค้ามา
อ๋อนี่ อ๋อวันนี้ปล่อยรถกี่คันเนี่ย
เยอะพี่วันนี้น่า เยอะอะพี่ผมบอกไม่ถูกผมก็จำไม่ได้เพราะมันพลาดกันออกอะ
อ๋อโอเค
ครับผม
แค่นี้ก็เป็นหลักฐานแล้วนะคะว่าที่โชว์รูม Techaumporn Panic ยังเปิดให้บริการปกติ คลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่สาขาไหนอีก ได้โปรดติดตามตอนต่อไป และอย่าลืมกดติดตามมิ้มเมเพื่อสาระดีๆในอนาคตด้วยนะคะ